ใกล้ถึงวันปล่อยผี เทศกาลวิญญาณออกมาปาร์ตี้แบบนี้ ก็ถึงเวลาที่เรื่องเล่าแนวลี้ลับจะออกมาหลอกหลอนกันแล้ว เราขอหยิบตำนานผีในคราบเจ้าสาวจากประเทศต่างๆ มาย้ำให้อินกันเลยดีกว่า เริ่มจากตำนานเมืองที่เล่าขานกันหนักมาก เป็นเวลา10 ปีเรื่องหนึ่งในกรุงไทเป เรื่องของหญิงสาวที่เสียชีวิตก่อนวันแต่งงาน งานแต่งที่ถูกคลุมถุงชนให้แต่งกับคนรวย ทั้งที่เธอมีคนรักอยู่แล้ว แต่ครอบครัวบังคับ สุดท้ายเลยต้องจำใจยอมแต่งกับคนที่ไม่ได้รัก ด้วยความชอกช้ำใจ ก่อนพิธีจะเริ่มว่าที่เจ้าสาวเลยตัดสินใจกินยาพิษลาโลก และหลังความสูญเสียครั้งนั้นก็มีหลายคนอ้างว่า มีคนเห็นหญิงสาวในชุดแต่งงานสีแดง เดินเตร็ดเตร่ไปตามถนนแบบนี้ทุกคืน ว่ากันว่าเธอกำลังตามหาผู้ชายที่จะรักได้แบบไม่มีเงื่อนไข เพื่อไปเป็นคู่ชีวิตด้วยกันในปรโลก แถมยังลือกันว่าทุกวันนี้ ยังมีคนพบเห็นเจ้าสาวชุดแดงเดินไปตามถนนในเมืองไทเป ใกล้ๆกับวัดซื่อหนานอยู่เลย จนเป็นตำนาน The Ghost Bride เจ้าสาวเซ่นศพ ซึ่งจริงๆ แล้วมันคือนิยายของหยางเจ๋อชู ที่ถูกหยิบมาสร้างเป็นซีรีส์ในเวลาต่อมา โดยมีแรงบันดาลใจมาจากประเพณีที่มีจริงในจีนที่เรียกว่าบิงฮุน หรือพิธีกรรมแต่งงานผี พิธีกรรมนี้มีมานานแล้วตั้งแต่เมื่อ 3,000 ปีก่อน เป็นพิธีที่ทำขึ้นเพื่อคนที่ตายก่อนจะได้แต่งงาน หรือตายไปทั้งที่ยังโสด เพื่อให้คนตายไม่รู้สึกโดดเดี่ยวในยมโลก คือเป็นการจัดงานแต่งกันระหว่างคนตายกับคนตายเท่านั้น ไม่ใช่แค่ที่ไทเปที่มีตำนานเรื่องผีเจ้าสาว แต่เป็นเรื่องราวที่พบได้แทบทุกมุมโลก อย่างชาวอเมริกันเอง ก็มีตำนานของตัวเองเหมือนกัน ที่รู้จักกันดีในชื่อลาโยโรนาหญิงสาวที่ตัดสินใจแต่งงานกับคนรวย และมีลูกด้วยกัน2 คน แต่กลับถูกสามีนอกใจ พาผู้หญิงใหม่เข้าบ้าน ด้วยความแค้นเธอเลยตัดสินใจจบชีวิตลูกๆด้วยการกดน้ำ ตามตำนานเล่าว่าเธอจะปรากฏตัวในผ้าคลุมสีขาว แล้วยืนอยู่ตามริมฝั่งน้ำร้องไห้คร่ำครวญถึงลูกรัก แล้วก็ออกไล่จับเด็กๆแถวนั้น เพราะเข้าใจว่าคือลูกของตัวเอง เรื่องราวของลาโยโรนาเป็นตำนานมายาวนานพอๆกับผีนางนาคบ้านเรานี่แหละ คนแถบนั้นเลยชอบใช้มาขู่เด็กๆ ให้กลัวว่า ระวังจะถูกผีลาโยโรนามาจับตัวไป เวลาลูกหลานบ้านไหนวิ่งเล่นตอนค่ำแล้วไม่ยอมกลับบ้านสักที อีกหนึ่งเรื่องเล่าที่ลี้ลับไม่แพ้กัน คือผีเจ้าสาวฟันดำ ตำนานจากญี่ปุ่นที่ว่าด้วยเรื่องความแค้นของหญิงสาว ที่เจ้าบ่าวหนีงานแต่งไปหาชู้ เธอเลยสาปแช่งทั้งคู่ ก่อนที่จะปลิดชีพตัวเอง และวันต่อมาก็กลายเป็นข่าวดังไปทั่วหมู่บ้าน เพราะมีคนพบร่างเจ้าบ่าวกับชู้รัก นอนหมดลมหายใจอยู่คู่กัน คนในหมู่บ้านเชื่อกันว่า น่าจะเป็นเพราะผีว่าที่เจ้าสาว แถมยังลือกันอีกว่าหลังจากนั้นไม่นาน หมู่บ้านก็มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นตลอด คือมีผู้ชายในหมู่บ้านอ้างว่า เจอเจ้าสาวฟันดำใส่ชุดแต่งงาน เดินไปมาอยู่ใกล้วัดกับศาลเจ้า ที่น่าตกใจกว่านั้นคือ มีผู้ชายในหมู่บ้านบางคน ช็อกจนถึงขั้นหัวใจวาย หลังได้เจอเจ้าสาวในตำนานรายนี้ ลองหันมาหาตำนานแนวคล้ายๆกันในบ้านเราดูบ้าง ที่ใกล้เคียงที่สุดน่าจะเป็นแถบอีสานที่มีตำนานผีแม่ม่าย ซึ่งจุดเริ่มต้นของเรื่องราวยังไม่มีที่มาที่ไปชัดเจนเท่าไหร่ รู้แค่ว่าถ้าชายคนไหนได้พบเจอ ต้องเป็นอันไหลตายกันทุกราย เชื่อกันว่าเป็นเพราะผีแม่ม่ายแอบมาเสพสมกับผู้ชายในหมู่บ้านตอนกลางคืน จนทำให้บางคืนมีผู้ชายตาย พร้อมกัน 2-3 คน พอเกิดขึ้นบ่อยเข้า ชาวบ้านเลยหาวิธีแก้เคล็ดกันไปต่างๆนานาทั้งให้ผู้ชายทาเล็บแดง ทาปากแดง เรียกได้ว่ายอมละทิ้งความแมนกันเต็มขั้น บางบ้านถึงกับแปะป้ายไว้หน้าบ้านเลยว่า บ้านนี้ไม่มีผู้ชาย เพื่อไม่ให้ถูกผีแม่ม่ายมาเอาชีวิตไปท่ามกลางตำนานผีเจ้าสาวมากมาย เรื่องเล่าส่วนใหญ่ล้วนมีที่มาจากทั้งความแค้น ทั้งความโหยหารักแท้ และอารมณ์ผิดหวังของหญิงสาว จนนำมาสู่เรื่องเล่าที่น่าหดหู่ปนขนลุกของผีในคราบเจ้าสาวทั่วโลก